เรามาดูอาการ เลื่อยยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นของ 5,200 นะครับ กระทิงดำ อาการเลื่อยยนต์ก็คือ เวลาเราตัดไม้เนี่ยโซ่มันไม่หมุนนะครับ แสดงว่าสเตอร์มันหมดนะครับเนี่ยสเตอร์ ที่เราจะเปลี่ยนจะเป็นตัวนี้นะครับ387นะครับ3/87ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะตีออกมานะครับ จะใช้ เนี่ยครับ ด้ามคอด้ามบล็อกเนี่ยแล้วก็ตีออกฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่หมุนเข้านะครับ ฝั่งที่หมุนเข้า จะเป็นเกลียวกลับนะครับ เดี๋ยวจะตีแป๊บให้ดูแป๊บหนึ่ง โอเคออกแล้วนะครับ นี่ เขามี บล็อกขันด้วยนะแล้วก็เป็นหัวเทียนปลอมนะครับสามารถซื้อมาใช้ได้ แต่ถ้าไม่มีก็เอาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่บางเครื่องอ่ะ เครื่องที่เคยถอดครั้งแรกอ่ะมันจะ แน่นมากนะครับเขาใส่น้ำยาล็อกเกลียว เนี่ยครับ คือตัวเนี้ยถ้ามันหมดนะ มันจะทำให้โซ่ไม่หมุนนะครับ แรงเหวี่ยงมันจะไม่มีมันจะเหมือนโซ่มันติดนะครับก็เลยทำให้ คลัตช์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหมุนจานตัวนี้ได้นะครับ เราก็ต้องเปลี่ยน ให้มันลื่นๆนะครับ387มันจะมี387 325นะครับ หลายตัวแต่ส่วนมากอ่ะ จะเป็น387นะครับ ใช้ได้ทั้ง3/8ใหญ่ แล้วก็3/8P นะครับโซ่ ตัวนี้จะเป็น3/8ใหญ่ 3/8ใหญ่มันจะเป็นโซ่ตัดนะครับ โซ่ตัดแล้วก็มีนอเดียว นะครับ 3/8P มันจะเป็นโซ่เล็กๆนะครับโซ่ซอย ตัดก็ได้แต่ว่านอมันจะเป็นนอคู่ ก็เวลาใส่ก็ ไม่ต้องตีแน่นก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่เราตัดไม้ เขาจะแน่นของเขาเองนะครับ แต่ว่าเวลาลองเครื่องอย่าไปลองนานเดี๋ยวหลุดนะครับ บางท่านอ่ะไม่รู้ว่าจะตีไปบางท่านจะตีฝั่งนี้อย่างเดียวฝั่งนี้มันไม่ออกนะครับมันจะหักตรงนี้เลยนะครับ บางท่านไม่รู้เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ตี ตีอย่างนี้ไปเหมือนเดิม แต่เครื่องนี้ก็จะตัดโซ่ด้วยนะครับ โซ่3/8ใหญ่นะครับ เพราะว่ามันหย่อนแล้ว ถ้าบาร์มันชักออกมาสุดขนาดนี้แล้ว แล้วยังหย่อนอยู่แสดงว่าต้องตัดแล้วนะครับ ไม่งั้นมันจะโซ่ตกฟาดนะครับ ฟาดหน้าคนฟาดเครื่อง โอเคนะครับ